สวัสดีครับเปเป้ละลายพันธุ์วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการถ่ายทำ รีวิวน้ำหอม วันนี้ก็พากันมาอยู่ในห้องนอนของผมนะครับ แล้วก็ เป็นมุมที่ผมโปรดปรานมากที่สุดนั่นก็คือมุมของ น้ำหอมนั่นเอง ก็จะเห็นว่าผมจะมีตู้น้ำหอมอยู่นะครับ ซึ่งก็จะเป็นตู้ไม้ทึบนะครับ จะมีฝาปิดทึบแบบนี้ มันจะมีอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 4 ชั้น ผมก็จะแบ่งน้ำหอมเป็น2ชั้นนะครับ ที่ผมเก็บไว้ที่สำหรับ เป็นน้ำหอมขวดเต็มที่ผม หรือว่าเป็นน้ำหอมที่ใช้ทั่วๆไปครับ อาจจะเป็นไวออลเป็นขวดมินิขวดเต็มอะไรก็แล้วแต่ผมจะแบ่งเก็บไว้ที่2ชั้นบน ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นพวกอะไหล่ทั้งหลายแหละ เช่นพวกกล่องของมันหรือว่าขวดของมันที่มันหมดไปแล้ว ผมก็จะเก็บไว้ที่2ชั้นข้างล่างนะครับ ทีนี้วันนี้จะมารีวิวน้ำหอมตัวไหนให้กับทุกๆคนได้ชมกัน ก็คงจะเห็น <laughs> ที่ subject ของรีวิวตัวนี้ไปแล้วเรียบร้อยแหละเนาะก็คงไม่ต้องมาเฉลยไม่ต้องมากักอะไรกันมากมาย วันนี้เนี่ย ผมจะทำรีวิวน้ำหอมตัวหนึ่งซึ่งเป็นน้ำหอมซึ่งเป็น เหมือนกับเป็นการ เขาเรียกครับ เปิดทางให้กับเปเป้ละลายพันธุ์ได้รู้จักกับน้ำหอม แล้วก็เป็นความโชคดีมากๆที่ว่ามีเพื่อนคนหนึ่งผมขอย้อนเวลากลับไปเมื่อสักประมาณ 20 กว่าปีที่แล้วเนาะ <laughs> ดูแก่เนาะฟังดูแก่ คือตอนนั้นผมเรียนอยู่ชั้นม.ปลายเนาะม.4 แล้วก็มีเพื่อนของผมเนี่ยเขาได้ไปเที่ยวต่างประเทศนะ <laughs> ไปที่เยอรมันแล้วก็กลับมาก็จะมีของฝากมาให้เพื่อนๆ แล้วก็ด้วยความที่เราสนิทกันเพื่อนสนิทกันในกลุ่มอย่างเงี้ยครับ ก็ผมก็เลยได้น้ำหอมตัวหนึ่งมาเป็นของฝาก แต่ว่าเป็นขวดที่แบบไม่ได้ใหญ่มากครับ เป็นขวดเล็กๆครับจำไม่ได้ว่ากี่ ml น่าจะ 30 หรือกี่มิลนี่แหละ ก็ทำให้ผมรู้สึกแบบเฮ้ย นี่แหละน้ำหอมอะไรเงี้ย แล้วก็พอได้มาก็รู้สึกแบบไม่กล้าใช้ น้ำหอมขวดนั้นก็คือที่ผมได้มาเนี่ยก็คือเจ้า Versace Blue Jeans ตัวนี้ ไม่แน่ใจว่า เจ้า Blue Jeans เนี่ยมี ใครเคยใช้บ้าง แล้วก็ใครเคยได้แบบ เรียกครับเปิดซิงด้วยการใช้น้ำหอมที่เหมือนกับเปเป้ละลายพันธุ์บ้างเงี้ยครับ เจ้า Versace Blue Jeans เนี่ยเป็นน้ำหอมตัวแรกเลยที่ผมได้มีโอกาสได้ทำความรู้จักกับน้ำหอม แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปคือต้องขอขอบคุณเพื่อนคนนั้นมากๆจริงๆที่แบบ ทำให้ผมเนี่ยได้รู้ว่าเฮ้ยการใช้น้ำหอมมันเป็นอย่างนี้เหรออะไรเงี้ยครับแต่ตอนนั้นยอมรับว่าไม่กล้าใช้อย่างที่บอกไปคือแบบ ด้วยความที่เป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจแล้วก็เป็นคนขี้อาย การที่เราจะใช้เครื่องประทินที่แบบว่ามีความหอมอยู่บนร่างกายเราเนี่ย นอกจาก deodorant แล้วเนี่ยคือเราก็ไม่ค่อยกล้าอะไรที่จะมากไปกว่า ตัวที่เราใช้อยู่พวกโรลออนพวก deodorant พวกนั้นเราก็รู้สึกว่ามันพอแล้วสำหรับเราอะไรเงี้ยครับแต่น้ำหอมเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แบบ เฮ้ยมันทำให้เรารู้สึกแบบ เรารู้สึกเป็นอีกคนหนึ่งไปเลยในความคิดตอนนั้นนะเราก็เลยไม่กล้าหยิบมาใช้ก็เลยเก็บมันไว้จนวันแล้ววันเล่าคือขึ้นม.5 ก็อยากจะแบบเหมือนกับเราโตขึ้น เราก็อยากจะมีความรู้สึกที่เราเป็นพิเศษมากขึ้นเราก็เลยไปหยิบเอาเจ้า น้ำหอม Versace Blue Jeans ตัวนั้นที่เพื่อนเราซื้อมาให้เนี่ยหยิบมาใช้ใช้อยู่ได้ไม่กี่วันอ่ะสุดท้ายย้ายบ้านแล้วก็หายไปเสียดายมากๆแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีโอกาสได้ซื้อเพราะว่าไม่มีตังค์ <laughs> นะทีนี้ เจ้า Blue Jeans ขวดนี้ผมได้กลับมายังไงอีกนี่ผมเพิ่งได้กลับมานะ ก็มีน้องคนหนึ่งน่ารักมากๆและคิดว่าหลายๆคนคงรู้จักนั่นก็คือ น้องโน่นั่นเอง
โอ้โอ้โอ้ยน่ากลัวจริงๆฉันจะตายฉันจะตายไม่เอ่ย สงสัยต้องลองให้รู้ไป
น้องโน่เป็นใคร น้องโน่เป็นหนุ่มน้อย <laughs> จริงๆไม่น้อยแล้วล่ะก็เป็นหนุ่มใหญ่แล้วก็ น้องโน่เรียนอยู่ต่างประเทศครับแล้วก็อยู่ที่ออสเตรเลียแล้วก็ ถ้าใครที่ ชอบน้ำหอมแล้วก็รักน้ำหอมน่าจะรู้จักน้องโน่เหมือนกันกับผมนะครับน้องโน่ก็ทำรีวิวน้ำหอมเหมือนกันนะครับก็เป็นช่อง My Mellow Fragrance ลองเข้าไป search หาดูได้ครับหรือใครที่เคยติดตามกันแล้วก็น่าจะเห็นความน่ารักของน้องโน่นะครับว่าน้องโน่มีการรีวิวน้ำหอมที่เป็นเอกลักษณ์ยังไงแบบเป็นแรปโยเป็นสไตล์แบบ <laughs> สไตล์น้องโน่อ่ะลองไปหาดูกันนะก็แล้วกันนะก็ต้องขอบคุณน้องโน่มากเลยที่แบบว่าเป็นธุระให้กับพี่เปเป้ <laughs> นะครับผมฝากน้องโน่ซื้อที่ออสเตรเลียเนี่ย ตัวนี้ราคา ถูกมาก คือถ้าคิดเป็นเงินไทยแล้วตก ไม่ถึง 500-600 บาทประมาณนี้ครับแต่พอรวมอะไรหลายอย่างรวมความเกรงใจรวมค่าอยู่แล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ800 บาท something สำหรับ ในขนาด 75 ml นะครับ แล้วก็ ถือว่าคุ้มครับสำหรับราคานี้เพราะว่าถ้าบนเคาน์เตอร์บ้านเราเนี่ยราคาเขาจะอยู่ที่ประมาณ 2,400 กว่าบาทประมาณนี้ครับสำหรับ 75 ml นะครับ ถ้าซื้อในช่วงที่เขาลดราคาเนี่ยก็อาจจะได้ราคาที่ พันกว่าๆหรือพันปลายๆอะไรเงี้ยครับก็ต้องหาโอกาสเอาผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยคงจะชื่นชอบในกลิ่นของ Versace Blue Jeans มีความ หลากหลายในกลิ่นนะแต่เดี๋ยวจะก่อนที่จะไปพูดถึง Versace Blue Jeans ผมขอ <laughs> อวดของก่อนที่น้องผมให้มาเนาะอันนี้คือฝากซื้อและสิ่งที่น้องโน่ พูดไงดี เป็นคล้ายๆเป็นของที่แบบให้มาแบบว่าด้วยใจครับ คือน้องให้พี่อะไรเงี้ย แล้วคือแบบว่ารู้สึกแบบเฮ้ยมันเยอะมาก แล้วคือแบบถึงแม้มันจะเป็นแค่ขนาด ไวออลหรือว่าขนาดทดลองขนาดมินิอะไรก็แล้วแต่ แต่เรารู้สึกแบบเฮ้ยมันเยอะมาก แล้วมันเป็นน้ำหอมในระดับ ถ้าพูดกันคือมันคือ niche brand เนาะ แล้วก็โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยประสบการณ์ในการใช้ niche brand เนี่ยน้อยมากๆ และ เมื่อผมเปิดกล่องพัสดุแล้วเนี่ยคือผมว้าวมากๆ คือแบบขอบคุณน้องโน่มากๆจริงๆที่แบบว่าให้พี่เปเป้มากขนาดนี้ สิ่งที่ผมได้มามีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะขอโชว์นะครับ <laughs> ขออวดหน่อย คือน้องเขาน่ารักมากจริงๆ ผมได้ น้ำหอมขนาดทดลองครับของ Tom Ford Tom Ford <laughs> มาทั้งหมด 1 2 3 4 แต่นี้มี 2 ชิ้นใน 1 กล่อง เป็น 5 ชิ้นนะครับ น้ำหอมขนาด 4 ml ครับ ทั้งหมด 5 ขวด ก็มีหลากหลายกลิ่นครับ คือถ้าเกิดใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Tom Ford เนี่ยก็น่าที่จะ ชื่นชอบกันเนาะในเรื่องของกลิ่นที่มันมีมิติ มันมีความเข้มข้นติดทนนาน กลิ่นที่มีเสน่ห์อะไรก็แล้วแต่ อันนี้คือเมื่อผม แกะออกมาจากกล่องก็จะเห็นว่ามีตัวนี้ ตัวนี้เป็นรุ่น ผมไม่แน่ใจออกเสียงถูกไหม โซเลบรองเลยเนี่ยครับ ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Tom Ford ก็ดูเอาอะครับ ผมอาจจะออกเสียงผิด นี่ขนาด 4 ml คือกลิ่นสะพรึงมาก <laughs> ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยถนัดอะไรเกี่ยวกับพวก น้ำหอม niche brand เท่าไหร่เนาะ แล้วก็คือกลิ่นเขามันโอเคเนาะ คือโอเคในความเป็น niche brand อะไรเงี้ยครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Venetian Bergamot อันนี้พออ่านได้ นะครับ Venetian Bergamot ก็กลิ่นก็น่าจะมีความเป็น Bergamot เนาะ ออกแนวแบบ Bergamot Bergamot อะ <laughs> นะ อีกตัวนึงที่ผมได้นะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู ก่อนที่เราจะเข้าเรื่อง Versace Blue Jeans Tom Ford Noir de Noir นัวแล้วก็นัวไปอีก ตัวนี้ ครับ อันนี้ชอบ Noir de Noir โอเค แล้วก็อันนี้เป็นกล่องใหญ่เลยครับ ก็มีอยู่ 2 ชิ้น แพ็คคู่เลย อันนี้ไม่ได้แปะสติกเกอร์มานะ เข้าใจว่ามันอยู่ในแพ็คคู่เขาก็เลยแปะมาแค่เดี๋ยวนี้อูดวูดครับ ใครชอบขี่อูฐเนี่ยครับ นี่เลยครับ Tom Ford Oud Wood Oud Wood ไม้กฤษณาอะไรก็แล้วแต่ตามพระยี่ห้อของ Tom Ford แล้วก็ตามสไตล์ของ Tom Ford เขานะครับ ก็ยังมี <laughs> ไวออลเยอะแยะเลยครับ อะไรเนี่ย Encre Noire อะไรเนี่ย คือผมของ ลาลิเกอร์อะไรผมลาลิกเลยออกเสียงไม่เป็นครับ เยอะมากคือ ขอบคุณน้องโน่มากเลย คือแบบที่ให้กันมาเยอะมากมายขนาดนี้ มีคิลเลียน โอ้ มันเยอะมาก <laughs> นะ ก็คือแบบ เอาเป็นว่าก็คือขอบคุณน้องโน่เนาะที่อุตส่าห์เป็นธุระแบบว่า ตามหาสิ่งที่พี่เป้เคยมีมาแล้วก็ได้กลับมาเข้ามาใช้อีกกับเอากลับมาเก็บไว้เป็นของสะสมแล้วก็เป็นของใช้ของพี่เป้นั่นก็คือเจ้า Versace Blue Jeans อ่ะแล้วทีนี้เรากลับมาที่เรื่องของ Versace Blue Jeans กันดีกว่า Versace Blue Jeans เนี่ยนอกจากจะมีผล ต่อเรื่องราวของเปเป้ละลายพันธุ์แล้วเนี่ยในเรื่องของการที่มันเป็นน้ำหอม ตัวแรกเลยครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวแรกเลยจริงๆ เป็น the first เป็นการเปิดซิงของเปเป้ละลายพันธุ์เลยจริงๆที่ได้มีโอกาสได้ใช้เขา และก็ถามว่าชอบไหมตอนนั้นคืออย่างที่ผมบอกไปผมไม่ค่อยกล้าใช้เท่าไหร่เพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้างที่จะฉุน ในความรู้สึกตอนนั้นที่เรารู้จักกับน้ำหอมในครั้งแรก ผมรู้สึกว่าเฮ้ยน้ำหอมมันต้องฉุนแบบนี้เหรออะไรเงี้ยครับ แต่พอตอนม.5 ที่ผมได้ลองใช้สักประมาณ 2-3 ครั้งเนาะผมได้มาตอนม.4 ในตอนนั้นที่เพื่อนให้มา ไม่กล้าใช้อะพอม.5 ไปใช้ 2-3 ครั้ง รู้สึกเฮ้ย เราคิดผิดไป มันโอเค คือในช่วงท้ายๆของกลิ่นน่ะ มันเป็นกลิ่นที่แบบมันหอม มันเป็นกลิ่นแนวแบบแป้งๆที่แบบ ยิ่งกลิ่นที่มันติดผิวเนี่ยมันรู้สึกแบบ มันหอมกรุ่นๆหอมนวลๆแล้วก็มีความ fresh อยู่ในกลิ่นเนื้อกลิ่นของมันเอง และก็ ด้วยการดีไซน์ต่างๆของทั้งกล่องแล้วก็ขวดของน้ำหอมเนี่ยคือมันเยี่ยมยอดมากๆจริงคือมันเท่มากนะวินาทีนั้น แล้วก็ในช่วงเวลา ช่วงนั้นน่ะ คือมันถือว่าเป็นการออกแบบแพ็กเกจจิ้งได้แบบ เก๋ไก๋มาก กล่องเนี่ย คือมันสามารถเอาไปเก็บของได้เนาะ <laughs> คือถ้าเกิดเราเปิดกล่องออกมา ขออนุญาตวางขวดก่อนนะ อันนี้คือฝาก็จะมีเป็นลักษณะของ Versace เขานะครับ เป็นรูปสิงโตใช่ไหม สิงโตนั่นแหละเนาะ เป็นไลออนนะ แล้วก็ เนี่ยครับที่ขวดของเขา ขอโทษครับที่กล่องของเขาเป็นกล่องเหล็กนะครับ ก็ Versace Blue Jeans แล้วก็มีรูปเหมือนกับ ผู้ชายนั่งดีดกีตาร์เนาะ ประมาณนั้น ตัวนี้เป็น Eau de Toilette นะครับ Eau de Toilette ซึ่งเป็นน้ำหอมตัวหนึ่งที่ผมคิดว่ามันทนครับ กลิ่นติดทนแล้วก็ fresh เหมาะมากๆกับบ้านเรา บางคนบอกว่ามันฉุนมันสาบ ใช่ครับ ผมก็รู้สึกในช่วงแรกๆเท่านั้นนะ แต่หลังจากนั้นผมว่ามันโอเคมากๆ ให้ดูข้างในครับ ข้างในก็จะมีแผ่นกระดาษกลมๆนะครับ ที่เขาปิดไว้บน เหมือนกับการไม่ให้ขวดมันขึ้นมากระแทกกับฝาอะไรเงี้ยครับ และเป็นรอยได้อะไรเงี้ยครับก็จะมีกระดาษซับข้างใน เนาะเพื่อเป็นการกันกระแทกไปในตัว ประมาณนี้นี่คือ แพ็กเกจภายนอกเดี๋ยวนี้เรามาดูที่ขวดของเขา ลืมบอกไปก็มีพวก batch code อะไรเรียบร้อยเหมือนกันทุกประการหมายถึงว่าตามหลักที่น้ำหอมขวดหนึ่งพึงมี <laughs> นี่เรามาดูที่ขวดครับ ขวดก็เท่มากครับคล้ายๆกับขวดโค้กขวดเลย <laughs> ขวดเหล้าขวดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ มีการสกรีนไว้ที่ตัวหนังสือสีเหลืองๆเนี่ยครับ Versace Blue Jeans แล้วก็มีรูปเป็นการขวดก็เหมือนกับ เขาเป็นลักษณะเป็นผิวแบบเป็นตัวนูนๆเป็นรูปของสัญลักษณ์ของ Versace ครับ เป็นหน้าของสิงโต แต่กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมนะ เพราะว่าสีขวดค่อนข้างที่จะจริงๆใสแต่ก็ดูแบบมีความทึบอยู่ กล้องก็จะเบลอๆนิดหน่อย <laughs> โอเคมันไม่โฟกัสแต่ว่า ดูใหม่ ประมาณนี้ครับ ส่วนฝาเขาจะเป็นจุกยาง เป็นพลาสติกที่เป็นคล้ายๆเหมือนกับมีความเป็น พลาสติกที่ไม่แข็งมากครับ คล้ายๆ rubber ก็ไม่เชิงไม่ใช่ยาง แล้วก็แน่นอนครับมีสัญลักษณ์ของ Versace เหมือนเดิม เป็นตัว สิงห์หรือสิงโตผมก็แน่ใจ แล้วก็ในเรื่องของกลิ่นก็คือพูดไปแล้วคร่าวๆเนาะวันนี้ก็ใช้ครับ วันนี้ SOTD ของผมก็คือ เจ้า Versace Blue Jeans ตัวนี้แหละ แล้วก็ กลิ่นมัน โอเคเลย คือกลิ่นมีความเป็น ในช่วงสเปรย์แรกเนี่ย ที่ผมบอกไปคือมันมีความแบบรู้สึกแบบ มันอาจจะฉุนๆสาบๆสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็มีความเขียวๆ กลิ่นมีความฉุน ฉุนสาบ เขียว มีแนว citrus แนวแบบ พวกอะไร พวกอาจจะเป็นพวกส้มหรือเบอร์กามอตอะไรคือผมไม่แน่ใจอันนี้ผมไม่เปิดโน้ตแต่ผมรู้สึกว่า คือความเข้มข้นของมันอาจจะ drop ลงไปจาก ตัวที่ผมเคยสัมผัสครั้งแรกเมื่อย้อนเวลากลับไปสัก 20 กว่าปีที่แล้ว แต่ผมก็ยังรู้สึกถึงกลิ่นที่มันยังเป็นกลิ่นของเขาอยู่ครับ Blue Jeans ยังไงก็คือ Blue Jeans อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ มัน ผมว่ามันโอเคนะ มันก็ยังมีความเป็น Versace Blue Jeans อยู่ในสายเลือดอยู่ใน DNA ของมันอยู่ ตั้งแต่ล็อตแรกจนรุ่นตัวนี้คือเป็นล็อตปัจจุบันเลย 2017 เพิ่งผลิต ไม่นาน แล้วก็ ถือว่าเป็นความประทับใจอีกครั้งหนึ่งที่ผมได้สิ่งที่ผม ทำมันหายไป กว่า 20 กว่าปีแล้ว แล้วก็รู้สึกประทับใจน้องโน่มากที่แบบ <laughs> คือแบบ เป็นธุระให้นะครับ ก็คือแบบจริงๆแล้วคือเราก็ไม่ได้แบบรู้จักอะไรกันมากขนาดที่จะแบบว่าฝากซื้ออะไรกันอย่างเงี้ย แต่คือแบบ แบบน้องเป็นธุระให้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าแบบขอบคุณมากๆอะไรเงี้ยครับ ที่ทำให้จริงๆซื้อในบ้านเราก็ซื้อได้ แต่ก็คือแบบ นะ คือมันก็เป็นเรื่องของความมีน้ำใจเนาะ แล้วก็เป็นความรู้สึกดีๆที่เราแบบแบ่งปันกันอะไรเงี้ย กับของที่น้องโน่ยัดมาให้พี่เป้นี่คือมันเยอะมากอะไรเงี้ย อ่ะนะ ก็เนี่ยครับ ในเรื่องของกลิ่นก็คือผมได้พูดไปเปรยไปแล้ว อย่างก็คือไม่รู้จะพูดอะไรอีก <laughs> นะ ก็คือมันเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่ามันคือความเป็นโอ s คูลของแท้เลย คือแบบ พอใช้แล้วรู้สึกแบบเหมือนมันพาเราย้อนกลับไปเมื่อเราสมัยเราเป็นเด็กนักเรียน เราเป็นวัยรุ่นอะไรเงี้ยครับ มันเป็นน้ำหอมที่ ผมเข้าใจว่าณห้วงเวลานั้น หรือว่าไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนๆ แม้กระทั่งปัจจุบันนี้ Blue Jeans ก็ยังสามารถที่จะถ่ายทอด DNA ของเขาครับ ถ่ายทอดความหอมในความเป็นตัวของ Blue Jeans เนี่ยออกมาได้อย่างแบบ คือผมว่ามันโอเคนะ แล้วก็ ไม่งั้นมันก็คงจะหายไปนานมากๆแล้ว Blue Jeans ออกผลิตแล้วก็วางขายครั้งแรกเมื่อปี 1994 ปีคริสตศักราชนะครับ 1994 แล้วก็ มันหลายปีมากๆแล้ว 20 กว่าปีแล้วเขาก็ยังมีวางขายอยู่ แล้วก็ยังผลิตออกมาขายอยู่เรื่อยๆ ไม่หายไปไหน น้ำหอมหลายๆรุ่น ที่ผลิตออกมามีชื่อเสียงฮอตฮิตมากๆ แล้วก็หายไปก็มีหลายๆตัว แต่ Blue Jeans ยังคง อยู่ แล้วก็บนเคาน์เตอร์แบรนด์บ้านเราก็ยังหาซื้อได้ อย่างที่ผมบอกไปแล้วขนาด 75 ml บ้านเราขายกันอยู่ที่ 2,400 กว่าบาทนะ ลองไปหาซื้อดู จริงๆแล้วตามเพจต่างๆที่เขาไปหิ้วมาอะไรมาเนี่ย คือไม่แพงเลย อย่างที่ผมได้มาเนี่ย ผมบอกเลย 800 กว่าบาท รวมค่าหิ้วแล้ว ถ้าไม่รวมค่าหิ้วเหลือประมาณ 500-600 ผมถือว่ามันโอเคมากๆ แล้วก็คือแบบ มันเป็นน้ำหอมอีกหนึ่งไอเทมที่แบบ ราคาไม่แรงไม่แพงและจับต้องได้และกลิ่นโอเค กลิ่นติดทน มีความฟุ้งกระจายและกลิ่นคือไม่ ไม่ได้สาบจนฉุนหรืออะไรอย่างในช่วงสเปรย์แรกๆจนดูจนน่าเกลียด ช่วงปลายๆของเขาหอมมาก ผมบอกเลยว่าหอมมาก คือใครอาจจะไม่ชอบแต่ส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยคือมันไปด้วยกันได้ แล้วมันก็โอเค และยิ่งราคาไม่แพงด้วยนี่คือยิ่งชอบ คือ คู่ควรมากที่จะมีเก็บไว้ <laughs> นะ แล้วก็ถือว่าเป็น item แรก เป็นน้ำหอมตัวแรกที่ผม เคยได้เปิดประสบการณ์กับมันดังนั้นแล้วเนี่ยคือ เราก็ควรที่จะมีเขาเก็บไว้จริงไหม มาพูดต่อในเรื่องของ performance ต่างๆ ก็ที่ผมบอกไปเนาะ คือการกระจายตัวก็โอเคครับ ความติดทนนาน อย่างวันนี้เมื่อเช้าผมใช้เนี่ย ผมฉีดออกไปก่อนออกจากบ้านประมาณ 7:30 น ตอนนี้ก็ ทุ่มกว่าๆแล้ว เมื่อกี้ถ้าไม่นับที่ผมเพิ่งเติมไปเมื่อกี้ที่ผมฉีดสเปรย์ให้ดูเนี่ย คือจริงๆกลิ่นยังอยู่ แล้วก็ กลิ่นของมันช่วงท้ายเนี่ยมันหอมละมุนมากๆ มันเป็นกลิ่นแป้งๆครับ แล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบสะอาดสะอาด เป็นกลิ่นที่อบอุ่นด้วย มัน fresh แต่มันอบอุ่น คือเหมือนกับแบบ ถ้าผมไม่ได้ใส่กลิ่นนี้เองนะ แล้วมีคนหนึ่งสักคนหนึ่งที่เขาใส่ และแบบ เป็นคนที่ผมหมายตาไว้เนี่ย คือแบบ มันต้องคิดอะไรแน่ๆ คือเหมือนกับแบบ <laughs> เราต้อง plan ที่จะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับคนคนนั้น ซึ่งใช้น้ำหอมกลิ่นนี้ของ Blue Jeans และแบบ น่าจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว <laughs> นะ ประมาณนั้นเลย <laughs> ก็เนี่ยครับ ก็คือถือเป็นความที่ เรียกว่าครับ เป็นความรู้สึกดีๆ ที่ผมอยากจะบอกต่อความรู้สึกผ่านเจ้า Blue Jeans นะ ให้กับทุกๆคนที่เข้ามาชมรีวิวตัวนี้ของเปเป้ละลายพันธุ์เนี่ย ได้ รู้สึกกัน แล้วก็บางคนอาจจะแค่ฟังการ รีวิวจาก ที่ไหนสักที่หนึ่งก็แล้วแต่ หรือว่าไปอ่านข้อมูล รีวิวต่างๆ ตามบล็อกเกอร์ต่างๆ หรือว่าตามที่เขาเขียนลงตามนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ แล้วเขาอาจจะแบบ ให้ทัศนคติในแง่ลบหรือเชิงลบหรือในแง่ของ negative เนี่ย คืออยากให้ไปเปิดโอกาสได้ลองกลิ่นของเขาดูก่อนสำหรับ Blue Jeans ตัวนี้ ผมคิดว่า ดีไม่ดีถ้าเกิดคุณไปสนใจกับสิ่งที่คุณได้ยินหรือได้อ่านมาแค่นั้นน่ะ แล้วมันเป็นในแง่ของเชิงลบหรือในแง่ของ negative เนี่ย อาจจะทำให้คุณพลาดกับ ของที่มันดีๆและราคาไม่ได้แพงเลย จริงๆ <laughs> นะ อย่างที่บอกไป ถ้าคุณไปซื้อบนห้างบนเคาน์เตอร์เองก็ตาม ถ้าไปช่วงที่ Versace เขาลดราคา 30% เนี่ย ถือว่าคุ้มมากๆ บางทีลด 40% ก็มี ลองไปดูบางจังหวะ จะมีจริงๆสำหรับ Blue Jeans จะหาโอกาสที่จะซื้อในราคาถูกๆได้ไม่ยาก ถ้าซื้อในราคาเต็ม 2,400 ลด 10% ทั่วๆไป ก็ยังได้ราคาที่โอเค และก็ด้วยประสิทธิภาพของเขาเองแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่า Blue Jeans เนี่ย บน feedback ของเขาบนผิวของผู้ใช้น้ำหอมเนี่ย ผมคิดว่า 80% ขึ้นไปเนี่ยพอใจ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะตรึงอยู่บนผิวได้ค่อนข้างดี แต่ก็มีน้องบางคนที่คุยกับผมอยู่ เขาก็ใช้ Blue Jeans แล้วเขาก็บอกว่ามันไม่ทน ก็มีทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออยากจะให้ คนที่เข้ามาชมรีวิวตัวนี้ไปสัมผัสกับกลิ่นของเขาด้วยตัวเองนะครับ วันนี้ก็เนี่ยครับฝากไว้สำหรับรีวิวของเปเป้ละลายพันธุ์ตัวนี้กับน้ำหอมของ Versace Blue Jeans ซึ่ง เป็นความน่ารักของน้องโน่นะครับ ที่เป็นธุระปะปัง <laughs> นะครับ หาซื้อน้ำหอมตัวนี้มาให้จากออสเตรเลียเลยคือแบบปลื้มมากๆเลยก็ขอบคุณน้องโน่อีกครั้งแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้กับเปเป้ละลายพันธุ์แล้วก็ติดตามกันมาตลอดแล้วก็นะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมีกิจกรรมดีๆร่วมกันอย่างที่ผมได้ทำ YouTube Live ไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับก็เนี่ยครับก็คือพากันเข้ามาอยู่ใน ที่ห้องนอนของผมเลยแล้วก็ อยู่กันที่หน้าตู้น้ำหอมของผมเลยละกันก่อนที่จะจากกันวันนี้ก็ขอทิ้งภาพเอาไว้กับ น้ำหอมของผมที่มีอยู่เดี๋ยวผมจะ close up ให้ดูใกล้ๆนะครับ มา โอ้ shit <laughs> sorry มาเดี๋ยวผมจะ close up ให้ดูว่ามีอะไรบ้าง นี่เลย อันนี้เป็นชั้นที่2เนาะชั้นล่างลงมา ก็จะมีน้ำหอมที่ผมอาจจะไม่อยากจะเรียกว่าเป็นการแบ่งเกรดเนาะ <laughs> แต่ก็จะเอาตัวที่แบบ ไม่ค่อยได้หยิบใช้ครับมาไว้ที่ชั้นนี้ อะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆมันมืดเนาะแต่จริงๆแล้วจะบอกว่าข้างในมันจะอยู่กันหนาแน่นมากๆครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยทั้ง2ชั้นเนี้ยผมมีอยู่ประมาณ60กว่าขวด เดี๋ยวนะครับมันอาจจะ บอกค่อยชัดเท่าใดเด้อ มาดูชั้น1ชั้นบนก็จะเป็นชั้น first class <laughs> ก็จะพรั่งพรูไปด้วยน้ำหอมที่แบบว่าที่ผมรักแล้วก็หยิบใช้บ่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นพวกน้ำหอมมินิทั้งหลายแหละ มินิคูเปอร์ไม่ใช่ <laughs> มินิก็จะมีตั้งแต่ Dior Homme Sport Mini 10 ml L'Odyssée Fresh Miss Dior Blooming Bouquet อะไรพวกนี้ครับเยอะแยะครับ <laughs> Dior Sauvage นี่ก็มีเป็น 2-3 ขวดแล้วครับ สำหรับขวดมินิอันนี้ขวดเต็ม Creed อะไรอย่างนี้ ประมาณแต่นี้จริงๆข้างในมีอีกแต่มันมืดโอเค มองบ่เห็นเด้อ <laughs> เอาอะไรมันเบลอๆแล้วเดี๋ยวนะ โอเคโฟกัส โอเคกลับมาที่เปเป้ละลายพันธุ์ <laughs> โอเคครับวันนี้ก็ขอฝากไว้สำหรับรีวิวตัวนี้ของ Versace Blue Jeans และเดี๋ยวเราก็มาติดตามผลงานของเปเป้ละลายพันธุ์ในรีวิวน้ำหอมตัวต่อๆไปซึ่งจะทำออกมาเรื่อยๆอย่างไม่มีวันลดละวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย